คุณคิดว่าคุณจะพูดความจริงกี่เปอร์เซ็นต์
หยอกหยอกหยอก
ทั้งคนถามกันมาว่าใช่ลูกคุณหรือเปล่า ใช่แม่คนนี้หรือเปล่า
เฮ้ย เริ่มเลยเหรอ
It been six years since I left home. I ain't going back, wanna let you know. Can't believe you let me go. Like you stuck a knife right through my soul. And I know that, and I know that.
วันนี้เราจะมาตอบคำถาม
Q&A
คุณคิดว่าคุณจะพูดความจริงสักกี่เปอร์เซ็นต์ให้ทุกคนได้รู้กัน
Take it out on me, 'cause I
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง iBank Diary ครับอ่
สวัสดีครับ
ครับผม
าวันนี้บรรยากาศสามพี่น้อง
ใช่สามพี่น้องกลับมาอีกแล้ว
วันนี้ทำอะไรนะฮะ
วันนี้เราจะมาตอบคำถาม
Q&A
เออ
วันนี้มีคำถามนะฮะ มาจากทั้งทาง YouTube Facebook
โอ้โหล้นหลามเลยอ่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงคิดตา
เช็คเช็คอ่ะ
เพราะแบบกลัวแล้วคลิปที่แล้วคือโดนอำไง
อืม
ทั้งสร้อยคอเอยขี้ตาเอยแล้ว
อืมเออหาเลย
เฮ้ย
ล่าสุดไป
อ๋อไม่จากสวน
ไปหล่อซะแล้ว ดูหน้า
ใช่ไหม
นี่
ขาวปากแดงแล้ว
หาติด
อ้าวไปทำอะไรมาหน้าขาวทำอะไร
โดนต่อต่อย
เฮ้ยคนละมุกมามามา
คนละวก
Q&A คำถามแรก
สมองสมองนี่สมองไวอะสมอง
อ่าโอเคคำถามนี้พี่คัดมาจากใน Facebook กับใน YouTube นะ
อืม
คนคอมเมนต์ไว้เยอะเหมือนกัน
อ่ะ
แต่ว่าเริ่มที่คำถามแรกเลยนะครับจาก
ค่ะ
Facebook นะ ถามว่า
โอ้
เหมือนสอบปากคำไงไม่รู้เลยนี่มันรุ่น
สามพี่น้องเคยมีโมเมนต์แบบสมัยเด็กขี้ฟ้องพ่อกับแม่ไหม
ไม่ค่อย
อืมไม่ค่อยว่ะเออ
ไม่มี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 
ไม่ค่อยไม่ค่อยมี
เออพวกเราไม่ค่อยมีแบบบ้านเราไม่ค่อยใช่
ไม่มีไม่มี
ไม่ฟ้องกันเหรอ
ส่วนมากส่วนมากจะแกล้งกันส่วนมากจะแกล้งกันแกล้งแล้ววิ่งไป
ไม่มีไม่มีไม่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 มีอารมณ์ไม่มี
เฮ้ย
ฟ้อง
อารมณ์แบบ
อย่าโลภดิอย่าโลภดิทำไมแย่งกันไม่มีเหรอ
เออบ้าน
ไม่มี ไม่มีจริง
บ้านเรามันเป็นแบบสายพี่น้องดูแลกันนะไม่ใช่แบบขี้ฟ้องขี้ฉากันอะไรอย่าง
ไม่มี
อ่
เงี้ยไม่
ไม่มี
าไม่
ไม่มี
ไม่มี
ใช่
ตีกันปะ
ไม่เคย
ไม่มีว่ะไม่มี
มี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 เอโค
ถ้าตีก็มีแค่โคกกับเอเคยมีแบบตอนเด็กเลย พ่อไปได้กองมา
โห
แล้วพ่อก็มาให้ก็ตี และเอตอนนั้นเอเป็นอะไรเป็นนักร้องหรือเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ
นักร้อง
อยากเป็นนะอยากเป็น
แล้วแล้วยืนบนโต๊ะอ่ะแล้วคกน่ะตีตีแล้วเหมือนไม่ทันใจหรือไม่ถูกใจเราเราก็เฟี้ยงไม้กองอืมนี่ไง
เหรอ แล้วโดนปะ
นี่ไง
นี่ไง
มีแผลด้วยเหรอ
บุบเลยนี่ไง
เนี่ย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 ตอนเนี้ยที่มันจะบุบๆนิดนึงอ่ะเขาเฟี้ยงไว้กองใส่
นี่คือไม้กองเหรอเนี่ย
อ่าไม้กอง
เออ
โอ้โหโหดว่ะ แล้วเอ๊ะทำไงตอนนั้น
ร้องเลยไปโรงพยาบาลเลย
สรุปไม่มีนะ
ไม่มีพี่
ไม่มี
ไม่มีฟ้องกันนะ
ไม่มี
แบบจะร่วมมือกัน
ส่วน
ทำงานเป็นทีม
ใช่
สมมติขโมยเงินก็ขโมยเป็นทีม
เออ ใช
ใช่
่
ใครขโมยของแม่ก็จะมีคนดูต้นทางให้อะไรอย่างเงี้ย
ง่ายก็จะเป็นอย่างนั้นไปอุ๊ยไม่อยู่
แต่ก็ต้องให้เท่ากันนะ
อ๋อต้องได้เท่ากันด้วยเหรอ
ไม่อยู่
ใช่ เราจะมาพูดจะมาแบบว่าพอหยิบมาแล้วเออคนนี้เอาไปห้าสิบคนนี้ไปร้อยหนึ่งไม่ได้นะนี่คือการนี่ต้องฟ้องนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ใช่ถ้าไม่เท่ากันจะฟ้อง
เรื่องนี้ต้องฟ้อง
ที่ต่างฝ่ายต่างเอื้อผลประโยชน์กันนั่นแหละ
ไม่เหรอ
แล้วแม่กับพ่อเนี่ยมีวิธียังไงที่ทำให้ลูกสามคนไม่ทะเลาะกัน เขาเลี้ยงเรามายังไง
ไม่เกี่ยวกับแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงไหมมันเกี่ยวกับที่ลักษณะนิสัยพวกเรามากกว่า
ไม่เกี่ยวนะพี่เพราะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับพ่อแม่เลี้ยงมายังไงอยู่ที่เพราะมัน
เออ
รู้สึกว่าเราสามคนไม่อยากทะเลาะกันเองอยู่แล้ว
อยู่ที่คน ใช่ใช่
มันไม่ได้มีเรื่องด้วยวัยเราใช่ไหม
มันด้วยวัยที่มันมันใกล้เคียงกันมันไม่ได้ห่างกันมาก
ไม่ห่างกันมากอ่ะเต็มที่แค่ห้าปี เออไปห่างกันแค่ห้าปี
อ๋อเออเออเออ
เข้าคำถามต่อไปเลยเขาถามว่าทั้งสามคนห่างกันกี่ปี
เอออายุป่ะ
ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะ
เขาคิดว่าคุณเป็นน้องเล็กสุดแน่เลยหน้าเด็ก
อืม บ้าแล้วโอ้
เออ
พูดไปเรื่อยสี่
สรุปใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง
พี่ไอ้อายุสามสิบห้า
ใช่ไหม ครบสามสิบเอ็ด
ไอ้ยี่สิบเก้า
ก็คือนี่น้องเล็กคนสุดท้องแต่ใหญ่สุด
มาถึงคำถามต่อไปนะฮะ อยากรู้ว่า เวลาพี่ที่ทั้งสามคนมีแฟนคนล่าสุดบอกพ่อกับแม่ยังไง
โอ้
แต่ของโค้ชนี่คนล่าสุดก็นานแล้วนะ
โอ้
ก็
อ๋อ
ขอตาขอตาอายุเท่าไหร่ครับลูกอ่ะสิบห้าหอยโคกไก่เกตสิบห้าปีแล้วอะ
นานอยู่ดี
เอสามปีจะเข้าปีที่สี่
เอะ
เย
สาม้ปีเข้าไปที่แล้วตอนนั้นบอกพ่อกับแม่ยังไง
เออบอกบอกแม่ว่ามีแฟน
ก็พาเข้าบ้านเท่านั้นแม่ไปเกาหลีพอดี
ใช่ ใช่
คือสรุปไม่ได้บอกเหรอ
แม่ไปเกาหลีกับพี่ไอ้
ไม่ได้บอกแม่ไปเกาหลี
ก็ไม่ได้บอกแหละก็คือเหมือนแบบแม่ไอเนี้ยรกอ่ะเดี๋ยวเอให้ป๊อปแฟนเอมาเก็บคงเก็บของให้นะบอกเออเออเอออย่าไปทำอะไรเขานะลูก
เฮ้ย แล้วสรุปเราก็เลยไม่ทำ
กระทรวงแต่วันแรกเลย
เฮ้ย พอแม่กลับมาบอกแม่ว่าอะไร
ก็ไม่ได้บอกนะเขาก็รู้เลยเพราะเอก็บอกให้เขารู้อ่าใช่ใช่
ก็ถือว่าบอกไกลๆไปแล้วก่อนหน้านี้เนาะ
แต่ครอบครัวพวกเราไม่ใช่ feel feel แบบเราหรืออะ feel feel ค้นหาที่มาที่ไปอะไม่ใช่แบบอะไรอย่างนั้นอะ
อ่า แล้วแล้วของเธอบอกแม่ว่าอะไร
ของไอซ์ก็คือแบบบอกแม่ว่าเดี๋ยวพาแบงค์มาเจอนะมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วแม่ว่าไง
ไม่ ก็ปกติก็ถึงก็บอกแล้วไงบ้านฉันไม่ค่อยได้แบบมาเป็น
อ๋อ
มันมันมัน
พิธีพิเธอรีตองอะไรกันมากมาย
มันเออมันมันมันไม่ได้ มันมันไม่ได้มันไม่มี feel เหมือนแบบว่า
ไม่มาแบบสอบสวนกันนะ
อ่าไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่ใช่
มาถึงคำถามต่อไปครับ ถามว่าสามคนนี้ใครกลัวแฟนมากที่สุด
โอ้โหอยากให้พูดพี่
ไม่น่าใช่พี่ไอพวกมึงสองคนน่ะ ให้เลือก
ไม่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 กลัว
เห็นเห็นมึง
ไม่ค่อยกลัวอะไร
เล่าหน่อยเล่าหน่อยเอ๊ะกลัวไหม
ไม่ได้กลัว เราไม่อยากทะเลาะทะเลาะเสร็จเราก็ต้องไปง้อเขาอีกยอมไปดีกว่า ก็จะมีเถียงอะไรมีเถียงกับมันบ้างแหละเถียงกับมันจนร้องไห้อย่างเงี้ยเออเราก็ต้องไปขอโทษมันอีก
เหมือนกัน
อ่าสรุปก็แพ้อยู่ดีอะนะ
อ๋อ คือ
อืม
สุดท้ายเราก็แพ้อยู่ดี
สงสารฮะสงสาร
ขี้เถียงเป็นคนขี้เถียงเราอะ
ใครใครขี้เถียง
เอเนี่ยแหละเถียงจนมันโมโหอะไรเงี้ย
มึงกลัวมึงไม่ได้เถียงแค่ไอ้ป๊อปอะแม่มึงก็เถียง
อ๋อ ไม่ใช่เถียงอะแค่สู้กับแม่เฉย
เหรอ
ต่างคนต่างพูดเนาะ
โอ้ มันต้องสู้กันบ้าง
มันไม่ได้เถียงต่างคนต่างพูด
อ๋อ
อันนี้มุกตะห้อมเปล่าวะ
อืม
มูแต่คอม
เฮ้ย
ไม่รู้ว่า
อ่ะโฟกมีเหตุการณ์อะไรกลัวๆบ้างไหม
มีมัน มันไม่อยากมีอารมณ์ที่แบบต้องมานั่งทะเลาะกันโกรธกันมันเสียเวลาไงก็เลยยอมยอม
แล้วช่วงแรก ๆมีป่ะช่วงแรกๆมีทะเลาะกันไหม
บอยเด็กๆเนี่ยนะ
โอ้
เด็กๆก็มีตีกันบ้าง
มีมีมีโอ
โอ้โหอย่าให้พูดเล้ย
โอ้โหโอ้
โอ้โห
โอ้โหใช้คำว่าโอ้โห ต้องแบบขยายประเด็นแล้วล่ะ
เออ
ก็ตีกันน่ะเด็กๆอะเนาะวัย
เอาแต่
อย่าอย่าอย่าก็บอกอย่าอย่าไปเอาเป็น
รุ่นน่ะ
อย่าไปเอาเป็นตัวอย่างแล้วกัน
ตัวอย่าง
เออ
มาถึงอันนี้แล้วกันคนถามเยอะมากอันเนี้ยสามคนพี่น้องมีใครอยากเป็นตลกเหมือนพ่อค่อมไหม
อืม
ถ้าในกลุ่มเพื่อนอะโอเค เราเราสนุกสนาน
ใช่โคโค่มันเป็นเป็น feel เดียวอย่างนี้นะในกลุ่มเพื่อนหรือว่าให้ถ้าไม่มีกล้องอ่ะเล่นได้พิ้วเลย
ได้เลย แต่พอ
เหรอ
แต่ถ้าแบบอืมการเล่น
มีกล้องเนี้ยมัน
เขาอะ
ตลกอ่ะยากมากนะพี่มันไม่ใช่แบบตลก
อืม
อ่า
เล่นให้ไม่ขำอะเล่นได้
โคตรยากอะ
แต่ให้เล่นให้ขำเนี่ยเล่นยากนะ
เล่นให้ ยาก
จริงจริงจริง
แต่จริงแต่เรื่องจริงนะแบบ จะทำให้คนดูตลกนี้มันไม่ใช่
ใช่
คือถึงบอก
เรื่องง่าย
ยาก
ยากม
อะเป็นการเป็นต
ยาก
าก
ลกนี่มันพรสวรรค์อย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องพร
พรสวรรค์อย่างเดียว
ต้องใฝ่ด้วย
แสวงด้วยต้องใฝ่ด้วย
ใช่
เออใฝ่ดูใฝ่ศึกษา
ของโค้ชมันของพวกโค้ชมันมีแค่พรสวรรค์แต่มันมันไม่มีพรแสวงเฉย
ใช
ใช่
เอ้ยทำไมวันนี้เราดูซีเรียสจังวะมาถึงคำถามข้อต่อไปสามคนใครขี้งกที่สุด
่
และใครเป็นสายเปย์ที่สุด
เออถ้าสายเปย์อะ
อาทายเปย์ใคร
ไอ้โค้ก
เหรอ
โอ้หน้าใหญ่เลยแหละ
ผมไม่ได้เปย์อะไม่ได้
หมายถึงกับพี่น้องนะ ไม่ใช่คนอื่นนะ
อ๋อ
อ๋อกับพี่น้องก็พี่ไอซ์พี่ไอซ์ไงพี่ไอซ์ไงพี่ไอซ์ก็เปย์
กับพี่น้องเหรอก็มี เปย์
ขอเชิดขึ้นมา
โอ้ก็เปย์
เปย์อะไรจ๊ะ
เปย์ป่ะ
ก็มี
เปรูป่ะจ๊ะ เปย์อะไรไหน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 
มีก็อย่าไปเราไปเที่ยวต่างประเทศเขาก็มีเลี้ยงวันหนึ่งไง
เลี้ยงอะไรจ๊ะ
ก็ที่เราออกไปนั่งกินกลางคืนกันนั่น
อ๋อ drinking
อ๋
ไงอ่า
ไง drinking
อ เลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบการออกไปกินข้าวนอกข้างนอก
อ่าแต่ถ้า แต่ถ้ามันซื้อของอะไรกันไม่เคย
เอ๊ะ
ไม่เคยต่างคนก็ไม่เคยซื้อของอะไรให้กัน
แอบเป่าแอบเป่า character character ไงพี่แบงค์
ไอเอ๊ะแม่งขาวทุกคลิป
ไม่ได้เลยอะเผลอไม่ได้เลยเราก็เต็มที่เลยนะร้อนเต็มอิ่มเลยนะเราอะ
ไอ้มันพอให้ หรอ
แล้วใครขี้งกสุด
ไอเอไม่ค่อยควักอ่ะ
เอ๊ะ มีคือมีไม่มีก็คือบอกไม่มี
เออ
อ่
อ๋
เออแค่นั้น
า
อ
เอง
ใครก็คือพูดง่ายๆถ้าเอมีก็เอก็ให้แหละแต่ถ้าให้ควักยากสุดก็น่าจะเป็นเอ
ใช่ใช่
เอ
ใช่ใช่ใช่
เออ
เออ
เป็นคนประหยัดเงินไงเก็บเงินเก่ง
ซึ่งตอนนี้รวยแล้ว
เขาเรียกว่างกกันแหละ
ก็ไม่มีตังค์
ไปถึงคำถามต่อไปฮะ ได้ข่าวว่า
อ่ะ
โอ้โหได้ข่าวด้วย
โหเสียงดังจัง
พี่โค้กเป็นเจ้าพ่อ TikTok จริงไหมคะ
จริงเหรอ
โอ้โห
ใครถามว่าคุณอยากจะรู้เดี๋ยวเอามาดูดิ
มีภาพไหมมีมีวิดีโอขึ้นไหม
จริงๆจริงๆให้เดี๋ยวเราขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้ในจอ
เอาวิดีโอขึ้นเอาวิดีโอขึ้นจริงเหรอโคก
อ่า
ทำอะไรเราทำอะไรใน TikTok
ว่างๆไงว่างว่าง
ขอโทษขอโทษนะคะ
เป็น TikTok โดยที่ไม่ตัวเองไม่ได้อยากจะเป็นอะนึกออกไหม
อ่า
เอาเมียถ่าย
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวถ่ายเหรอ
เอาคลิปนี้ละกันคลิปล่าสุดที่โค้กใส่เสื้อขาวอะแล้วมีคนคอมเมนต์มาว่าทำไมเสื้อขาวหน้าเหมือนพ่อที่สุด
เออ
อืมแล้วคลิปนี้ก็ลงไปเก็บ
ก็ขอมีคนบอกว่าพี่เสื้อขาวที่เล่นคลิปเมื่อกี้เนี้ยหน้าเหมือนพ่อคอมมากเลย
อืม เหมือนตรงไหน ไม่เหมือนเลย ฟันอืมฟันไม่ได้เหยินเฉยๆ
จริงอะ ไหนดูฟันดิ
แต่คล้ายๆ เหมือนตรงไหนเหมือนเอาปากกามาวง
แล้วถ้าวงทั้งหมดเลยได้ปะ
อืมก็คงจะเหมือนทั้งหมดแล้วแหละ น่าจะเป็นคลิปนี้แหละที่เขาพูดหมายถึงนะ
อ๋
อ๋อ
ใช่
อ แต่ว่ามีมีเต้นไหมปกติเต้นไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ทำ
เต้นแบบ
ไม่มี
อะไรแล้วไม่ทำอะไรอีก
มึงอะมีคลิปเต้นเยอะไอ้ขอมึงเต้นดิเออ
ที่คนดูเยอะสุด คนดูเยอะสุดคือคลิปอะไร
อันนี้อ่ะไอที่ปากกามาวงอ่ะ
เหรอ
ร้านอ่ะ
จริงเหรอ
จริงว่า
จริง
โอ้
เออเดี๋ยวมาถึงอันต่อไปครับทำไมต้องชื่อไอซ์โคกเอใครตั้งชื่อให้คะทำไมไม่ออ่างหมดเลย
โห
เอาทีแรกเอาอ่างหมดเลยสิ I O A อ่า
เอ๊ะ
จริงๆ ตอนแรกเป็นอย่างนี้
ใช
ใช่
เพ่ราะฉะนั้นไอ้โค้กนี่คือมาทีหลัง
แม่แม่ทำไมโค้กเป็นโค้กอ่ะ
ทำไมทำไมทำไมเป็นโค้กนะแม่
อ๋อ
อ๋อโปงเหน่งเชิญยิ้มตั้งให้
ตอบง่ายๆเลยก็คือไอ
คือเหมือนพ่อ
โคคอม
เอเนี่ยเหมือนเหมือนแม่โค้กก็
แม่
ก็คือ
เหมือนพ่อคอ
พ่อ
เออ
ควาย
โค้กคอมอ่าคอ
คอควาย
ใช่
คอควาย
ควายเหมือนกัน
เท่านั้นเท่านั้น
ออ่าง
อ่า
ค่ะไม่ได้มีอะไร
แล้วหน้าก็เลยเหมือนเลย
เหมือนหน้ากลายเป็นเหมือนเขาไปเลย
เออเอกับไอซ์นี่ก็หน้าเหมือนแม่
จริง
หน้าเหมือนแม่
เออโอเค
ใช่
คราวนี้เป็น YouTube จากคุณรุ้งนะฮะ ทั้ง 3 คนถ้าสลับตัวกันได้ 1 วัน ใครอยากเป็นใครและเพราะอะไรครับเอาเอก่อนก็ได้อะ
อย่า
ถ้าตอนพ่ออยู่เอ้ขอถ้าเป็นไอ้โค้ก
ทำไมเพราะอะไร
พ่ออ่ะ
ขับรถให้พ่อ
แล้ว
พ่อให้ตังค์เยอะฮะ
โอ้โห
พ่อมีเงินกี่
พ่อเปย์เหรอ
พอแม่งคุยเลยอาทิตย์หนึ่งอะสบายเลยอะได้เงินอาทิตย์หนึ่งอะถ้ามีงานทุกวันอะโอ้โห
พ่อเปย์ฮะ
ไม่เราเราเราทำงานแลกเงินพี่
เอาเหอะ
อ๋อทำงานแลกเงิน
ใช่เราขับรถแลกเงินไม่ใช่ว่าเราไปแต่เขาแล้วมาขอตังค์เขา
แต่เป็นเป็นเอ๊ก็เอ๊เอ๊ก็ขับขับรถแลกเงินเหมือนกันพ่อให้ขนาดนั้นใครก็ขับโอ้โห
พ่อใจดี
อ่าพ่อเปย์
พ่อพ่อ
ใช
ใช่ไหม
พ่อ่เปย์
นี่คือหนึ่งในผลของเออยากอยากเป็นโค้กนะ
อืม
ง่ายๆเลย
อ่ะไอซ์อยากเป็นใครฮะ
อยากเป็นไอเอ
ทำไมอ่ะ
สบายสุดนอนอย่างเดียว
เออใช่คิดเหมือนกันเลย
อยากเป็นไอเอ
คิดอยู่ในหัวเลย
สบายสุดไอเอมีหน้าที่
เออ
ตอน
รับใช้แม่
อ่า
แม่ทำอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เอาเอกสารหรือว่าไปทำตธนาคารอะไร
ไปที่เอหมด
อ่ะถ้า
ไอเอ
อ่าถ้าถ้าถามพี่พี่พูดอย่างเงี้ยว่าอะไรก็เอไอเอเพิ่งมาเป็นตอนไหน
เออ
อ่า
เอาตอนก่อนที่พ่อจะเสียดิ
ก็อยากเป็นไอเอไง
อย่าเป็นเอเลย
เหรอทั้งสองคนเลยเหรอ
เอสบายเออ
ใช่
เอนี่คือ
เรื่อง
ใช่
อ้า
สุดท้ายของคุณแม
ว่ แม่เรียกว่าลูกอะไรนะ
ลูกก๊อตเขาอยากเป็นใครเอเหรอ
เป็นเอไง
อยากเป็นเอด้วยเหรอ
เอาไม่มีใครอยากเป็นกูเลยเหรอ
เออ ไม่มีใครอยากเป็นไอซ์เลยเหรอ
ไม่มีใครอยากมีเงินเยอะๆเหมือนพี่เลยเหรอ ไม่มีใครอยากทำงานเลยเหรอ
เปลี่ยนเลย
อยากสบายเหมือนเอแต่เพียก็คือเรื่องในการทำงาน
อ่า
กระตือ
อย่างเดียวเลย
อ่
กระตือ
อ่า
อ๋
า
เออกับอยากกระตือเหมือนพี่ไอซ์เฉย
จบจบสวยจบสวย
ดีหน่อยพวกมึง
มาถึงคำถามต่อไปครับ พี่โค้กมีลูกคนแรกคือกัปตันเลยใช่ไหม
ใช่ครับกัปตันเลย
คือสรุปโค้กมีลูกกี่คนเล่าดีกว่า
อันไหนเล่า ไหนเล่าเล่า
กัปตันกับนาคุณเป็นลูกโคกกับเกตใช่ลูกใครทั้งนั้น
อ่า
เป็นพี่น้องเดียวกันพ่อแม่เดียวกัน
ลูกเออเป็นพี่น้องใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปพี่กัปตันกับแม่เกดให้ดูตอน baby
มาถึงคำถามต่อไปฮะ ถ้าเลือกได้ พี่ไอซ์อยากมีลูกอีกคนไหมคะ
เออ อยากมีผู้หญิงอีกคนนึงนะ ไม่ได้อยากมีผู้ชายอะไรเงี้ย สถานการณ์โควิดอะ
อืม ถ้าบ้านเมืองเรามันดีกว่านี้อะ
เออเราอยากให้นิลามีเพื่อนเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วนิลาเนี่ยมันก็เหมือนยิ่งโตยิ่งเข้ากับ
อืม
คนยาก
คนรุ่นเดียวกันอะไม่เป็น ก็จะมีในโลกของเขา
เล่นไม่เป็นนะ
แต่ถ้าพออยู่ในบ้าน
แต่พอมาอยู่กับคนในบ้านเนี่ยเขาก็จะมีอิทธิฤทธิ์ว่าเขาเป็น number one ของคุณพ่อของคุณแม่
เราเป็นลูกคนเดียวไงธรรมดา
ใช่แต่ว่านิลาดีอย่างหนึ่งเวลาให้ทำงานทำเวลาให้เรียนเรียนอะไรอย่างเงี้ย
โค้กอะอยากมีลูกอีกคนไหม
พอแล้วพี่
เอ๊ะอยากมีลูกไหม
อยากพี่
นะเอ๊ะดูรักเด็ก
ผู้หญิงผู้ชาย
ได้หมด
ถามต่อไปฮะ อยากรู้ว่าถ้าอยู่ด้วยกันในโลกแค่สองคน ให้แต่ละคนเลือกว่าถ้าเลือกหนึ่งคนไปอยู่
โหตาย
มันหมายถึง
ด้วยได้
สามคนพี่น้องเหรอ
สามพี่น้อง สามคนพี่น้องเหรอ
จะเลือกใคร
โอ้ไม่มีใครเลือกกูแน่นอน
อืม
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ ไปคนเดียวดีกว่า
ไม่รู้อะเออไปคนเดียวดีกว่าไม่เอาใครเลยดีกว่า
ไปคนเดียวเหรอ ไป
อ๋อ
ใช่
อืม
คนเดียวเหรอ
ถ้าเป็นโค้ชเหรอโค้ชยอมฆ่าตัวเองตายแล้วให้พี่กับให้น้องกับพี่ไปสองคน
ก็ดีก็ดีโค้กก็ดี
ก็ดีเออก็คิดได้ดิก็ดีก็อยากอยากให้เป็นแบบนั้น
ก็ดีเออคิด กูคิดอย่างเงี้ยแหละแต่กูไม่กล้าพูดอะ
ขอบคุณ
หยอกหยอกหยอก
ขอบคุณนะที่พูดให้พวกกูอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ได้หรอกไปก็ไปคนเดียวสิว่า
เออ ดีกว่า
จบ
เพราะว่ามันมันช้ำใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารักกันอะเราเป็นพี่น้องที่รักกันนะเหมือน
ไม่ต้องมีปัญหาอะไรด้วย
อ่ารักกันนะ
พี่น้องเที่ยวด้วยกันคิดร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะเป็นอย่างนั้นซะส่วนมาก
อืม อ่ะ มาถึงคำถามข้อนี้ฮะ
เออ
อยากรู้ว่าสามคนพี่น้องเนี่ยห่างกันขนาดนี้แต่ทำไม เอ๊ไม่เรียกโค้กว่าพี่เห็นเรียกมึงกูตลอดเลยในคลิป
อ๋อเออ แต่ทำความได้ไม่เคยเรียกว่าพี่ โตไล่ๆกัน
ใกล้กันแล้วก็ไล่ๆกันแล้วก็
มันใกล้เคียงกันใช่
ก็โค้กกับ
เล่นมาด้วยกันนะ
ใช่
เอ๊เล่นกันมาตลอดอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็ก
เรียก
เออเลยฮะ
ไม่เคยเลย
เอ๊ะเอ๊ะไอ้โค้กไอ้เอ๊ะพูดเต็มคำแล้วไม่เคยเรียกมึงว่าโค้กเรียกแต่ไอ้โค้ก
โอ้โหเอ๊ไม่นับถือมึงเลยอ่ะ
ส่วนมันก็ไม่เรียก
กูก็ไม่เคยเรียกมึงว่าพี่
ปั่น
ดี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 อันนี้ดี
ปั่น
ไอ้เหี้ยโคตรดีเลยอะ
คิดได้ไงวะ
เออ
เห็นพูดย้ำอยู่แล้วต้องเอาแล้ว
แม่ต้องมีอะไรมาแล้วล่ะจังหวะมันย้ำเลยคำถามนี้ถามว่าใครฮาที่สุดในบ้านรองจากนักคอมครับ
เออย้ำอยู่กันต้องมีแล้ว
ขอคนละหนึ่งมุก
เราไม่หาเราเน้นสวยให้น้องสองคนละกัน
โน้ขอมุเล่นไม่ได้อะ
ของมุกนี้เล่นไม่ได้นะ
เออเออ
เออฉะนั้นเวลาเจอหน้ากันจะบอกว่าพี่โค้กครับ เล่นตลกให้ดูหน่อยอย่างล่าสุด
ใช่ใช่
ก็ได้ก็
มีคนมาส่งของหน้าบ้านดีนะเขาไม่บอกว่าให้เล่นตลกให้ดูด้วย
ดีเขาก็โชว์เชียงแมดไปเมื่อกี้
เชียงแมทเหรอ
ไอ้ทำไมถึงพูดอย่างนั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
ที่บ้านเรียกอย่างนี้หมดลงท้ายด้วยคำว่าแมดสระแอดหมด
อ่า อ่ะอย่างเชียงใหม่
เชียงแมด
เชียงราย
เชียงแหลด
ตาก
ต่อย
อ้าทำไมถอยอ่ะ
ลงท้ายสระอ่อยไงผมเปลี่ยนจากย้ายอยู่บ้านแล้วไปอยู่จังหวัดนี้
อ่า
อ๋อ
อ๋ออย่างแพร่
เออ
ถอย
อย่างเชียงราย
เชียงหลอย
เชียงใหม่
เชียงโหมก
เอาแล้ว
อะไรวะ
ทำไมเป็นโหมกอ่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้อ่าประมาณ
นี่ไหนวะนี่ไหนวะนี่แหละ
เอาประมาณนี้อ่ะถือว่าจัดไปให้เบาๆนะ
นี้
บาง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 
เออบาง
เอาถามต่อไปฮะ พี่โค้กเคยซ่อนเงินเมียเหมือนนักคอมไหมครับ
เคยเขาฝากไอ้ไงเขาฝากไอ้ไง
โอ้โห ฝากเอด้วย ฝากเอด้วย
ตอนที่ไอ้อยู่บ้านหลังเนี้ยเวลาเขากลับมาจากทำงานกับพ่อเสร็จแล้วหรือว่าอะไรก็แล้ว
ไปดิ
แต่โค้เขาก็จะซ่อนเงินวางไว้ตรงไหนสักอย่างหรือบอกว่าเพชรลงมาเอาตังค์ให้หน่อยเขาวางไว้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
เขา
แล้วเอาไปทำอะไร
ฝากยันพี่ไอเลยเหรอ
ไปเก็บไว้ให้อย่างเงี้ยเหรอ แล้วจะเบิกคืนไอ้
ไป
ก็เขาก็ตื่นเช้ามาก็เจอก็ต้องเจอกันตัวต่อตัวไง
บอกไง อ๋อ
แล้วสุดแล้วที่ซ่อนไว้ก็ไม่ได้ใช้เลยนะ
แล้วได้คืนจากไอซ์บ้างไหม
เออ
ได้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 
ได้สิบ้าเหรอ
อ๋อ
ถ้าประมาณ
โหเป็นหมื่นอ่ะเออเออครับ
นับขนาดนั้นเลย
พูดได้เหรอคอก
แม่งนิ่งเลยโกงนิ่ง
นิ่งเลยอ่ะ
กระเป๋าเงินเนี่ยมีเป็นพันอ่ะแต่ไม่ใช่เงินเอนะเงินโค้งนั้นอ่ะ
เออ
โอ้ดูดูนี่ดูต้อยเส้ยนี่นะไม่ธรรมดาที่ไหนล่ะ
วันนี้ดีหน่อยใส่สร้อยท้อง
ว่าเขาให้แล้วใส่สร้อยอะไร
เอ่อทองคำขาวทองคำ
มาต่อฮะ ให้สลับกันแฉนิสัยไม่ดีของอีกฝ่ายค่ะ
ไม่รู้ว่ะ
นิสัยไม่ดีเหรอ
ไม่กัน
อืม
ไม่มีว่ะ
ไม่มีนะ
มีอะไรที่เราไม่ชอบของแบบอยากเปิดใจไหม
ของพี่ไอ้อะไม่มีแต่ของไอเอนี่คุ้มซ่ามอ่ะ
เอ๊ะเหรอ
อ่ายังไง
อ๋อธรรมดา
เอระวัง
เออเออไม่
ยัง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 ไม่จบคำว่าระวังเลยแม่งไปแล้วอ่ะ
เป็น
ไอเอ๊ะไอเอ๊ะนี่
นึกออกไหม
ชอบลื่นเหรอ
โดนด่าประจำ
ล้มเหรอ
ทุกอย่างทำอะไรเลอะเทอะหมดอะเอะ
พี่โค้กกับพี่เอใครจักรแล้เหม็นกว่ากันค่ะ
ไม่มีเอ๊โคเป็นคนไม่มี
เป็นคนไม่มีคนกลิ่น
ไอคนพวกนี้ก็
กลิ่นตัว
จักรแล
จริงนะ
ไม่มีคนเป็นคนไม่มีกลิ่นตัว
เอ๊ไม่มีกลิ่นตัวจริงๆ
เออดีนะถ้างั้นเจ๋ง
ไอห่า
ไม่มีกลิ่น
ว่ะ
พูดไปก็หรือว่าถามว่าเขาข้างตัวเองไม่เป็นไร
เอาเอาลอง
ไม่มี
อันนี้อ่ะเอะไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มีกลิ่นเตา
ไม่มีกลิ่นจักรแร้เลยกินเลย
คือว่าเราไม่ค่อยมีใครมีฮอร์โมนพลุ่งพล่านอ่ะ
ไม่มี
ปลายแพรมๆหน่อยนะเมื่อกี้ปลายแพรมๆนะ
เออ ไปไปไปเลย เองง่วงเหรอ
มาถึงคำถามนี้
เองง่วงเหรอ
ไม่ง่วงไม่ง่วง
นักคอมห่วงใครที่สุด ใครเคยโดนนักคอมดุที่สุด ใครอ้อนนักคอมเก่งที่สุดเอาทีละแล้วกันนะ
เออ
นักคอมน่าจะห่วงใครที่สุดในบรรดาสามพี่น้อง
เอกับโคก
พ่อน่าจะห่วงน้องสองคนมากกว่าเหมือนเหมือนเราอ่ะทำมาหากินในของเราเองได้แล้วไงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะพี่ไอเคยบอกอยู่
อืม
พ่อเขาเป็นคนที่ห่วงน้องมากรักน้องมากอย่างโค้งอย่างเงี้ย ก็จะไม่อยากให้ไปทำงานที่อื่น อยากให้มันทำกับพ่อทำงานกับพ่อทำอะไรหนึ่งขับรถสองซื้อของกินให้พ่อดูแลพ่อทุกอย่างนู่นนี่นั่นโค้กคือ
อย่างน้อยก็ทำงานกับพ่อนี่แหละ เหมือนเป็นผู้จัดการอะ
ด้วยกัน
ผู้จัดการพ่อเลยที่จะถ้ารับ
แต่แค่ว่าไม่รับงานให้อย่างเดียว
รอจากไอ้นะไอ้รับงานให้พ่อแล้วก็ส่งต่อโค้กไปโค้กเดี๋ยววันนี้ไปงานนี้กับพ่อเท่านี้อย่างนี้อย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นโค้กแล้วที่ต่อไปอะไรพ่ออ่ะก็จะไม่อยากให้ลูกไปเจออะไรที่มันลำบากอ่ะเข้าใจปะ
อ่า อ่า เข้าใจเข้าใจ คือเราเป็นพ่อแม่เราเข้าใจเลยว่า พ่อแม่ทุกคนก็ยังเห็นลูกตัวเองเป็นเด็กอยู่เสมอ
ถูก
ใช่ แล้วอย่างเออย่างเงี้ย พ่อเขาก็รู้แล้วแหละว่าแม่เขาก็รักแล้วก็หวง ก็เหมือนกันไอ้โค้กเนี่ยทำงานให้พ่อไอ้เอนี่ก็ทำงานให้แม่พ่อน่าจะห่วงน้องสองคนมากกว่า
อืม อ่าคือ
ในความคิดเรานะ
อ่าอ่าอ่าแล้วถ้าเกิดโดนพ่อดุโดนพ่อด่าบ่อยสุด
เอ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 
เอสามารถเป็นเอเอเยอะ
โค้กเยอะกว่าเหรอโค้กอยู่โค้กอยู่กับพ่อเยอะกว่าโค้ก
กับโค้กไอเอ
พอไม่ค่อยเท่า
ไม่โดนดุ
เขาไม่ค่อยไม่ค่อยบ่นเขาจะบ่นเขาคือบ่นสภาพแวดล้อมกับการขับรถที่เคยเล่าให้ฟังไงนะแต่แต่ไม่
ไหร่
เออ
เคยมาบ่นเนาะถ้าให้บ่นก็มีเรื่องเดียวก็คือเรื่องล้างรถ
เออเหมือนกัน
แต่เขาก็เป็นคน strict เรื่องความสะอาดของรถเขาอยู่
แค่นั้นเอง
ก็พี่ก็รู้อยู่ว่าพ่อใช่
แล้ว
รถจะแบบเลอะไม่ได้เลย
มึงไม่รักรถ
คาแคร์ก็ห้ามล้าง
มึงไม่รักรถเหมือนพ่อเลยอะไรประมาณนี้เขาก็จะบ่นเขาเต็มเลยครับ
เออพ่อเขาจะแค่บ่นหยุมหยิมนะเขาจะไม่บ่นแบบ
ใช่
จะไม่ได้ดุด่าตวาดอะไร
กูจะโกรธจะดุมึงอะไรอย่างงี้ไม
ทีเดียวจบ
นะ
่
กลับเข้าบ้านก็ดึงหน้านิดนึง พอเย็นมาก็โอเคหายแล้ว
ก็คุยกันปกติอะไรอย่างเงี้ย
กินอะไรลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนใจดีมาก
เออแต่ พ่อเขาจะไม่ค่อยโกรธใครนะแบบได้นาน
ใช่
พ่อโกรธใครแม่งโคตรซวยเลย
โกรธได้แป๊บเดียวอ่ะ
พ่อนี่คือใจดีมากนะ
ใครอ้อนพ่อเก่งสุดได้ตังค์จากพ่อบ่อยสุด
ไม่รู้ว่าถ้าของเงินพ่อนะ step เอคือ
ก็คือได้ทุกคนอ่ะพี่
ทุกคนได้
นาน
ทุกคน
อ่ะ
นานๆจะขอพ่อ
ได้หมด
จะไปเที่ยวไหนของเงินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ได้เหมือนกันหมดทุกคน
อืม
ขอขอได้
อืม
ได้ทุกคน
ใช่
อ้อนได้
ของพ่อคือได้พูดขออะให้
แต่สมมติขอที่ อ่ะบ่น
เออ
บ่น
บ่นเหมือนคนไม่ให้อ่ะ
อืม
อ่า
เพราะเพราะไม่มีแล้วนะ
พอไม่มีแล้วนะ พอเราเอาก้าวออกจากรั้วนั่นแหละ เอ้ไม่ได้อย่าเพิ่ง อ่ะเอาตามไป
เสียงโคตรใช่เลย
จริงๆ
จริงแต่เขาเป็น
จริง
จริง
อย่างนั้นจริง
เรื่องเนี้ย
ๆ
เพราะว่าเขาจะไม่พยายามเอาเงินจากที่ซ่อนของเขา
ของเขาใช่
ๆถูก
มาให้
เขาก็เก็บไว้
ใช่
เขาจะเอาเงินที่ตัวเขาให้
อ่ะ
เขา
เสมอถูก
ใช่เขา
ใช่
ไหมโอเค
ใจดีเขาใจดีมากๆ
เออแต่เขาใจดีเขาใจดี
อย่างแบงก์อ่ะพ่อเคยให้ป่ะ
เคยเคย
พ่อใจดีป่ะ
ใจดีมากของพี่
ให้
เปลี่ยนเปลี่ยนล้อแม็กใช่ไหม
นี่ขอไม่ได้นะของพี่ขอขอแบบสมมติอะเห็นโค้กเอขอกันเงี้ยพี่ขอพ่อบ้างพ่ออยากได้ตังค์บ้างอะเห็นแบบ
อืมอืม
เออเออเออ
ลูกได้นี่ก็ลูกกันนะอยากขอตังค์อ๋อ
เออเออเออ เอาเอาอย่างแบงก์เนี่ยเป็นอย่างนั้น
คือ คือเขารู้ว่าเราหาตังค์ได้ไง
ใช่อย่างแบงก์ก็จะแบบพ่อเปลี่ยนล้อแม็กให
เออแต่เขาจะไปทำพวก้รถให้อะไรที่เขาสนใจ
ทำให้
เอออะไรที่เขาชอบดูดูรถรุ่นนี้แบบเอ้ย
อ่ะ
ขยันขยออ่ะ
มันต้องทำอะไรนะ
จะทำไม่ได้เลยอ่ะ
อ่า
คืออะไรอย่างงี้สปอยเลอร์อะไร
เปลี่ยน
อืม
อย่างเงี้ย
สงเปลี่ยนสีเนี่ยจะเอารถไป
อืม
เออ
เปลี่ยนสีให้ได้อ่ะสมัยก่อนอ่ะ
เออเขาจะเป็น
อืม
เออ
คนที่แบบเขาจะดูแลแบงค์เหมือนกัน ก็จะรักแบงค์ดูแลแบงค์เรื่องรถคุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ามาถึงคำถามที่คุณณพัชรินทร์ปรีดากุลนี่คืออะไร
เฮ้ย
ถามตัวเอง
ถามถามตัวเองด้วยเหรอ
ถามได้ครับ
โอ้โห
คำถามก็คือพี่ไอ้ทำศัลยกรรมอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
ก็คือ
เอาปากกามาวงมา
เอาปากกาวงเลยไหมตรงไหนบ้าง
โอ้โห
ฉันทำที่จมูกกับตัดหน้าผากแค่นั้น
อ่า อ่า
แล้วฉันก็ดัดฟัน แค่นั้นเองเว้ย จมูกฉันทำสามรอบ
ข้างมีอยู่แล้ว
คางมีอยู่แล้วฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ย ถ้าเกิดหน้าผากฉันนะใครที่ดูก็จะเห็นรอยต่อคือพูดหลายรอบแล้ว แล้วคนชอบบอกว่าไอ้อะโกหกตอน
อืม
ก็
ต่อแย
เออเออตอแย่เหรอ
พูดตอนแหลเลยเหรอ
ต่อแย
อ๋อหาว่าฉันอะตัดปีกจมูกแล้วก็ไม่บอกคนอื่น จะบ้าเหรอ ฉันเป็นคนพูดตรงจะตาย ฉันไม่เคยตัดปีกจมูกนะจ๊ะ
จมูกกี่รอบจมูกทำกี่รอบแล้ว
สามฉันเป็นคนรูจมูกเล็กจริงๆ พอยิ่งฉันทำมันยิ่งเชิดขึ้นเชิดขึ้นมันก็จะยิ่งดูเล็ก
อ่า อ่า
คืออย่าด่าอย่าว่าถ้าไม่รู้เรื่องจริง ก็เราบอกหมดว่าเราทำอะไรคลิปเราก็มีไปดูคลิปปึ้ง ปึ้ง
นี่ไงตรงนี้ไง มุมซ้าย
เออคือเราทำมาเราบอกหมด
เออ
มันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องไม่บอกไงใช่
คำถามสุดท้ายนะฮะ ถามจากพี่เองตอนที่พี่เข้ามาในบ้านครั้งแรก น้องสองคนรู้สึกยังไง มองพี่เป็นคนยังไง
อ๋อพี่แบงค์ต้องดุแน่เลยว่ะทรงแบบดูจริงจังเข้มๆดุดุ
แล้วดุป่ะ
ก็ดูกับลูกไง
เออดุโอ
ก็ก็ดูแล้ก็ดูแลไง
ดุดุดุ
โคกเหรอ
เออ
ถ้าเราเขาว่าดูว่าไม่ได้ดุ
อืม
แล้วก็ไม่ได้เข้าถึงยากด้วย
เป็นคนง่ายๆอ่ะ
มันถึงก็ไปนั่งเปี๊ยบกับเราตรงนี้แล้วอ่ะ
สบายๆ
นั่งเปียบ
เออ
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 ซ่องโจรแบบโจรเต็มบ้านเลยก็นั่ง
เออ ผม
เออ
ได้อ่ะ
คิดใจกูคิดใจเฮียพี่แบงค์กูคิดใจเฮียนี่กูมาทำอะไรวะเนี่ย
เออ แล้วแม่งผู้ชายเต็ม
เออ
เออ
เลยอ่ะ
เออ
เออเพื่อนเอง
แบบ
มันเกิด
นั่นเลย
มาเข้าบ้านผู้หญิงวันแรกแล้วแบบผู้ชายนั่งล้อมเลย
มันเกิดเอ
เออไอ้พี่แม่งคงคิดในหัวว่าไอ้แม่งจ้างให้เด็กพวกนี้มาเปล่าวะนึกออกปะ
อ่ะ แล้วมันมีเพื่อนใครมาไม่รู้แล้วทุก
นึกออกปะอ่า
เพื่อนโคกเอ
คนแม่งทรงแบบว่า
เออส่งโจรเลย
อ่ะโอเค
โอเค
คลิปนี้นะฮะ
Q&A Family ครั้งที่หนึ่งถ้ามีรอบหน้าก็เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆแล้วกันนะ
ก็จะมีเรื่อย
ก็รู้บ้างได้คำตอบแบบตรงคำถามบ้างไม่ตรงคำถามบ้างก็ประมาณนี้แล้วกัน
อ่ะอยากรู้อะไรอีกคอมเมนต์มา
ถ้าอยากรู้ลึก เอออยากรู้ลึกอะไรจริงๆเดี๋ยวค่อยคอมเมนต์มา ยังไงก็ถ้าเกิดสมมติว่าชอบสนุกหรือว่าอยากรู้ให้เก็บอยากแชร์เก็บไว้ดู ก็ฝากแชร์ด้วย
ๆช่วย support กันเยอะๆนะครับ
อะไร
ใช
ฝากติด่ตามกันเยอะๆนะเดี๋ยวจะจัดให้แบบกามกระเพื่อมเลยอ่า
สำหรับหลายคนที่แบบคอมเมนต์มาว่าแบบอยากจะเป็นกำลังใจช่วย support ครอบครัวเรา คือแบบแต่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงอะไรเงี้ยแบบพยายามจะไม่ข้ามโฆษณาไม่ข้ามอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆน่ารัก
เออ เออขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณครับ
มากๆ
เออนะคะ
กล้าส่วนวันนี้ขอแพะไปก่อน
ลา
ลาไปก่อนจิ้มปิดก่อนเลยอ่ะด้วย
เอะอะ
กูก็ว่า
มุ่งไงมุ่งไง
กูก็ว่าเอ๊ะทำไมมันปิดแล้วกูยังไม่ทันพูดอะไรเลยวะเอ๊ะเห็นเอ๊ะไปช่องขาเบียร์
โอ้ มันมันมัน
Channel เหรอ
ตั้งชื่อไปงั้นแหละหาเบียด FC ไปคอมเมนต์เขาเผื่อจะไลค์ให้เราบ้าง โอ้โห
เออไปกด subscribe ก็ได้ขาเบียด FC พิมพ์ภาษาไทยเลย
เรา ขาไทยเลยขาเบียด FC นี่มาช่องด้วยครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับเจอกันคลิป
เออ
สวัสดีคร
หน้า
คัรับ
บ
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา 3 คน กดติดตามช่อง icebank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับ ฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย